สวัสดีค่ะ วันนี้ปุ้ยก็มีเมนูอีกหนึ่งเมนูมานำเสนอนะคะ มายั่วๆตอนจะ 3 ทุ่มแล้วเนาะ อันนี้อยู่หน้าร้านนะคะ หน้าร้านรถเช่าเนาะ ร้านปุ้ยติดเต้ยติ่มซำนะคะ อันนี้คือเมนูตำหอยแครงค่ะทุกคน น้ำปลาร้ายั่วๆฉ่ำๆเลย จะ 3 ทุ่มแล้วเนาะ เผื่อมีใครอยากกินแซ่บๆ มากินข้าวกับปุ้ยนะคะทุกคน ไม่ได้มีแค่ตำหอยแครงนะ วันนี้ปุ้ยลวกเส้นหมี่ขาวแล้วก็ใส่น้ำกระเทียมเจียวนิดนึงนะคะ เพื่อเพิ่มความหอมเนาะ อันนี้ใส่มะนาวไปสองลูกนะ จะแบบรสจัดมากทุกคน ปุ้ยจะลวกหอยสุกพอดีนะคะ เพราะว่าเวลากินเราจะได้แบบกินเต็มปากเต็มคำไปเลยเนาะ <laughs> อันนี้เอาขออนุญาตตักมายั่วทุกคนนะคะ น้ำฉ่ำๆเลย นี่เลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นผักข้างเคียงนะคะ ปุ้ยใช้แตงเนาะ แล้วต้นหอม ผักชีฝรั่ง ผักสลัดนะคะ ถั่ว แล้วก็มีใบสะระแหน่ หรือใบมิ้นท์เราเนี่ยเนาะ มากินคนเดียวไม่ได้นะทุกคน มากินกับปุ้ยเร็ว <laughs> นี่เลยค่ะทุกคน ปุ้ยยั่วทุกคนตอน 3 ทุ่มนะคะ น้ำปลาร้าฉ่ำๆเลย ฝีมือปุ้ยเอง มาค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ ยั่วแล้วก็ไปแล้วนะคะ